อยู่หน้าพี่เบียร์
สองตัวเลยวะน่าจะสามนะ จัดวะ
ยิงให้หน่อย ขาดไม่เดียวปิยะตัวไหนตัวนอกตายแล้วหนึ่ง
ตาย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 
เหลือตัวเดียว โอ้โปเตโต้ ชุบชุบ สวย โอ้โหอ้อมไปทางซ้าย ใจเย็นค่อยๆเล่น
ระเบิดระเบิดระเบิด
สวย มันก็เจ็บหนักอะ
ชุบอยู่พี่ยะชุบอยู่ มีตัวนึงตัว ซ้ายพี่ยะซ้าย
ตายแล้ว
เก็บหมดไม่เห็น
เฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ข้างล่างตีน
โดน
มองไม่เห็นว่ะ
โอ้โหเข้าหัวเลยอะไรวะ
โดนเหมือนผมเลย
โอ้ยห่วย
หัวมันกันหัวมันกันหัวมันกัน
จ่อยนะ
ตาย
ขวา
สวยเพื่อน
ตายเข้าหัว
สวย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  เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไอ้เหี้ยรูออกไม่ได้รูนี้ อย่าลืมนะเล่นมาแรงแป๊บ
ลงลิฟต์เลยพี่ลงลิฟต์เลยเมื่อกี้ลงลิฟต์เลยก็ได้นะ
อ๋อ เอาตาย ใช่ใช่ใช่ตรงนี้เลย เทียร์สอง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง โอเคถึงสวย โซโล่ปะวะ
เมื่อกี้มันมีอยู่ตรงนี้คนหนึ่งพี่ไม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 ่โซโล่ เล่นรอบนอกคนหนึ่ง
นี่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  ปิยะปิยะปิยะ
เอพี่
โดนปะโดนปะโดนปะ สวย มีอีกมีอีกตัวนี้ตัวนี้นี่
เอพี่
ติ๊งติ๊งเลย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ปล่อยนู่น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 
ถอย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 
นู่นพี่
ถอยยังอยู่ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
มันถอยเหรอ
เพิ่งตามเพิ่งตาม
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เพิ่งตามเพิ่งตาม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอยู่เห็นอยู่
อ้อมซ้ายนะพี่
ปิยะลองที่เหมือนนะปิยะมันยังอยู่มันยังอยู่ปิยะตัวนี้
เอพี่
มันยิงมันยิงมันยิงแมลงพี่อยู่ปิยะ
เจ็บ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 
เอ้า
ตาย
สวย
หมดหมดเก็บสาม
ธนูธนูธนู
โดนโดน เจ็บ
ราคา
หนึ่งนัด ตาย <laughs> มาดิกระสุนทะลวง <laughs> เดี๋ยวมันต้องมาชุบ หนึ่งนัด
พี่ยิงกันเอง
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้โอ้ธนูอยู่บนหลังคา
เล็งให้อยู่เล็งให้อยู่
โอ้ยมาแล้ว กล่องกระสุนดรอปบ้างในซ้ายอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเออ ตัวเลเวลยิงไกลๆมันไม่เก็บเลเวลมาไอ้แค่นี้ อ๋อ อีหน้าเด๋อเหมือนเดิมเลย
เนเนโคได้ปะ
ได้พี่ได้
ไอ้ธนูมันชนะเหรอ
ไม่รู้ดิ
มันดักหน้าประตู
เฮ้ย
ทีมแรกมันรอดหมดเลย
แตกบนราคาแตกเพื่อนธนูแตก
สวยพี่
โอ้โหไอ สัตว์แม่นจังวะ
What the fuck
ผมถอยก่อนพี่เดี๋ยวผมชุบให้พี่
เก้าสิบเมตร
ทุบแล้ว เฮ้ย ไอเชฟก็โดนนิดแม่ หัวแตกเลยสัตว์ สปีดไฟเก้าสิบเมตรสองนัด โอ้ยเอาโคตรโคตร
ตายฟรีรอบหนึ่งเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยใกล้ๆเพื่อน ไว้เฮาไว้เฮา หนึ่งนัดเพื่อน
ไปช่วย
ดันเลยดันเลยเลย
ตายพี่ระเบิดตายระเบิด
ฮ่าฮ่า
อยู่ไหนตา
อยู่ด้านหลังพี่มันอยู่ด้านหลังอยู่หลังบ้าน เฮ้ยด้านหลังมา
มีไฟปะ เหี้ย
ไม่มี
ไม่มีพี่ไม่มี
โดนระเบิดเดินระเบิดกันไป ตัวไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยในในพุ่มในพุ่มปอนไม่เห็นเหรอ แตก
เอ้า เห็นแล้วเห็นแล้วมันใช้หน้าไม้
มันตายแล้ว โฟกัสตัวหลังโมซินน่ะที่ยิงไอ้เชฟอ่ะ
ระวังนะไปชูบอลตา
แตก จระเข้แตกเพื่อน ในโคเชฟได้ปะ
ได้พี่ผมชุบชุบผมอยู่พี่ปอนชุบผมอยู่
กำลังกำลัง
เฮ้ย
ตายคู่อีกแล้วไอ้สเปกเตอร์ไอ้
เทสเทสเทส
สัตว์
หมดน่าจะหมดนะ ถ้ามึง trade trade คู่เลยปะ
เทรดคู่พี่ผมเทรด มาอีกแล้ว
save ไปก่อนดีกว่า
ไอ้ตัวเดิมเลยไอ้สเปกเตอร์ไอ้ เปรตนี่ มีเสียงยิงอยู่
เฮ้ยตรงศพผมตรงศพผมมันมีตัวโซโล่ไอ้เคไอ้เค
ด้านหลังพี่อีกอะไอ้เคโดนยิงพี่ไอ้เคโดนยิงจากหลังพี่ไอ้เคโดนยิงจากหลังพี่ไอ้เคตาย
เฮ้ย เอ้าตายเลือดไหล
พี่รีบไปชุบเลยตอนเนี้ย
มันต้องลงไปข้างล่าง
ชุบได้จังหวะนี้
ไอ้ ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันโซโล่ไปมั่วเลย
โซโล่จริง
มันมั่วทีมพี่ตอนนี้
อย่าเพิ่งลุกนะไอ้สัตว์
ตาชุบไก่พี่ได้เดี๋ยวให้กัปตันเขาอันเนี้ย
ได้พี่
เก็บภาคิ
นี่แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
พี่เก็บฮาคีแล้วเดี๋ยวผมไปชุบพี่ปอนพี่
ไอโมซินอะโซโล่ สแกนหน่อย
ใช่ใช่ tower ไอ้ยุ้งฉาง ยุ้งฉางยุ้งฉางเพื่อน
ขึ้นไปครบหน่อยได้ปะ
เริ่มมึงเต็มปะเนี่ยมี perk เก็บมายัง
ไม่เต็มแล้ว
อะไรวะ โอ้รอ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 เชฟมึง
มันล็อกศพ
necro ทีได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะมันจะขึ้นอ่ะเดี๋ยวกูกระโดดไปบัง มากูรอแล้ว
เดี๋ยวผมนับสามสองหนึ่งนะ
ได้ได้
สาม สอง หนึ่ง
ขวา
อยู่หินขวา แตก ตายเพื่อนตาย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  ไปไปไปสักทางสักทางเพื่อน
ขวามี
กูจะปาระเบิดเพื่อน สวย อีกตัวกำลังมาเพื่อนอีกตัวกำลังมาอีกตัวอยู่ W
ต้าเก็บเลยต้า พี่รีโหลด
โอเคพี่โอเคโอเค
อีกตัวอยู่ที่ W
โอเคโอเคพันเลือด
กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไป
อยู่ตรงล่าง
ผมเห็นละ หนึ่งนัด อยู่ตรงนี้พี่ ยังอยู่ด้านหลัง
แป๊บแป๊บแป๊บโดนผีตี
รอรีเจนครบแล้วค่อยยัดพี่
แตก
ตายแล้วตายแล้ว
อันนี้ผมได้เหรอ
แตกหนึ่งเพื่อน
โอเคกันกัน
ตายอีกหนึ่งเพื่อนเอ้ยผีนี่หว่า
ข้างล่างข้างล่างช่วยหน่อย
มีเหรอบอล
มีมีมี
หนึ่งนัดเพื่อนตาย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 สองแล้ว ตายอีกหนึ่ง
โอเค
ไอเบอร์เทียตายแล้วเพื่อน ขาวขาวขาวเพื่อนหมดโอ้โหเฮียเก็บสามอะ
ขาว
เรียบร้อย
ตั้งแต่แค่หน่อยมันอยู่แถวไหนอยู่ข้างล่างปะ
เอ่อด้านล่างตัวหนึ่งพี่พี่ฝั่งของพี่เอ็นอะฝั่งพี่เอ็นพี่
ชุบได้ชุบได้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเพื่อนคนหนึ่งชุบคนหนึ่งชุบ หัวหัวเข้าหัว
ระวังพิษนะพี่
มันชุบไม่ได้มั้งน่าจะหมดแล้ว
ระวังพิษนะ
สแกนหน่อยสแกนหน่อย
สแกนให้
เหลืออยู่พี่เหลืออยู่
เคลียร์เพื่อน
ติดพี่อยู่แป๊บนึง
เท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 ได้สองได้สอง ชุบได้ปะโหแม่งให้หกเม็ดเดียวเลย highlights จะมาอยู่แล้วเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ใครมีเนโคเนโคหน่อย
ไม่ได้โค
อยู่กับมึงอะ
เคลียร์
ใจเย็นนะบอลใจเย็น
เห็นป่ะเห็นป่ะ โอเคโอเค
แตก เข้าหัวหนึ่ง
ชัวร์ปะ
เข้าหัวหนึ่งเพื่อน
ตายพี่ล้มล้มมันล้ม
ตามนำเลยเดี๋ยวพี่กำลังตาม
เอาเร็วเลย
ตายหนึ่ง มันอยู่หลังนี้ ไม่ได้ละมันเฝ้าละ
โดนอีกหนึ่งนัด
มันชุบแล้วพี่ชุบตัวหนึ่ง
โดน
สวย
หลังกำแพงนี้ตาหลังหลังเนิน
อ่าอ่า
โดน
หลังหลังกล่องพี่หลังกล่อง หลังกล่องเลขสามเลย
ไม่เห็นวะ
ตาย
หมดปะ
หมด หมด
<laughs>
ทำไมเราเด็กเป๋วะ
กูเปิดเข้าหัวเลย กูเปิดเข้าหัวเลยอะแต่กูไม่ได้ยินเสียงมันไกลจัดอะ
เออ
แต่เชฟได้ยินอยู่ใช่ไหม
ได้ยิน
เออ
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
ตายระเบิดกูซะหลังกล่องเหรอ
น้
รอบนี้กู
สำเร็จถือว่าแผนดักฆาตกรรมสำเร็จ
เฮียรอนานวะ กำหมัดอะบอกเลยว่ากำหมัดอะ
<laughs> เฮียได้หกคิวอ่ะดูดิ
โหมันชุบขึ้นมาโอ้โหตายเดี๋ยวนะ
เฮีย อุ้ยกูได้สี่คิว
มีคน
ไหน เอ้า
ำตายก็มีพี่ กา
เฮียเอ้ยนึกว่าผี
แตกหนึ่งหัวแล้วเพื่อน
สวย
เชฟดาชิดบ้านขาวเลย
รีบดันดิพี่
ตรงไหนบอลบอกกูหน่อย
แฟนฝั่งข้าง
เห็นคนเอ้า
โอ้โหเทส
เออเทเทไปไปเชฟเชฟไปเลย เพื่อนมันมีคนอยู่แถวมึงปะ
ไม่รู้จะได้หัวเงาะ
เทตรงไหนวะ บอกตำแหน่งได้ไหม
ตรงโล่งตรงโล่งยังอยู่อยู่อยู่ ทางขวา นั่นแหละตรงไปเลี้ยวขวา
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ผมไม่ชุบแล้ว
มันมันชุบแล้วพี่มันชุบแล้ว แม่งเลเวลลิ่งไอ้สัตว์ สวยพี่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย
เหลือหัวเงาะ
ชุบได้มุมนี้
แต่เข้าห้องน้ำต่อได้เลยนะ
แตกหมดทีนี้หมด
โอ้ย มันขึ้นไปข้างบนขึ้นไปของเอ็น
โอ้อะไรของมันเนี่ย มันเล่นไกลจัดเลยว่ะทีมเนี้ย มึงจะเอาไงกับมันนะ อุ้ย ตรงนี้แบงค์ ตายหนึ่ง ตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งมันวิ่งมาชิดหนึ่ง
เป็นเป็นมันดี
เพื่อนมันตายหนึ่งอะ
เหี้ยเอ้ยติดพิษ ไอ้เหี้ย แม่งกูยิงผี
ซ้ำตาย
โอเค
กูซ้ำตายแล้ว
มีตัวริมกำแพง แม่งโดน
มีอ้วนอยู่อ่ะน่าจะดักกันอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โดน พี ดี เอส
ตาย มันตายแล้วนี่มา
มีระเบิดปะ เออ
ชาวบ้าน
มันตายกูยังมันตายไอตัวใกล้อ่ะ
มันมีค่าของ
อ้าวสวยดิไอ้แบงค์โชคดี
มันเล็งอยู่
ซ้ำ เข้ามาเข้ามามา ตายอีกหนึ่ง
มีมีอีก
เหลือตัวเดียว
หน้าขวานี้
แป๊บนึงขอปั๊มยาก่อน
เฮ้ย ทำ
ใช้ระเบิดไฟน้อง
มันล็อกศพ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 
ตาย
กันมีอีกตัว
ตายโอ้โหโคตรคม
สวย
ครับผม
ชิ
ลมไม่พักเลยกู